สบายดี ตอนนี้แม่นอ่าน้องดีเนาะก็คืออยู่กับน้องโมนิตาเนาะก็คือน้องใหม่นางเอกใหม่พ่อแม่พี่น้องฝากในอยเด้อฝากน้องนำชื่อช่องจั่งใด
โมริต้า ฝากติดตาม
เอ่อ
สาวโมริต้า สาวปากกระดิ่ง
โมริต้าซาวปากกระดิ่ง
อืมตอน แม่นตอนนี้แม่นเราก็อยู่อ่าตลาดหลักแปดเนาะก็คืออยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อ
โดย
ครับ
นี้แม่นเราสิพารับชมอ่าเบิ่งตลาดเนาะว่ามันมีอิหยังแหน่เขาเจ้าขายอิหยังแหน่เนาะ
ช่วงนี้ก็เลาะตลาดดูๆแหน่เพราะว่าอยากรู้อยากเห็นว่าวิถีการดำเนินชีวิตของพี่น้องทางเอ่อสะหวันนะเขตเป็นจั่งใด
แม่น อืมมันมีความแตกต่างจั่งใดเนาะ
หม้องซื้อ แม่นครับ เพราะว่าก็ได้ไปหลายๆหม้องแล้ว เอาจั่งซี้เดี๋ยวให้น้องโมริต้าฝากอีกเที่ยหนึ่ง
อืม
ในช่องของเอหลังจากที่เราเจอกันแล้วมื้อนั้นเจอกันที่หน้าด่านแล้วน้องโมไปรับอาวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับอย่างที่ให้สัญญาไว้ว่า จะให้น้องเป็นนางเอกให้เอาฝากช่องเจ้าของหน่อยฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องโมริต้า สาวปากกระดิ่งแหน่เด้อ
เดี๋ยวไอเอสิขึ้นให้อยู่นี่
อา
นี่พี่น้องครับเดี๋ยวผมขึ้นซ่องให้พี่น้องก็พิมพ์ตามไปเลยหรือว่าหนึ่งคอมเมนต์แรก
เออคอมเมนต์ก็ได้แล้วให้เอปักหมุด
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมเมนต์
เดี๋ยวให้น้องโมริตาไปมาคอมเมนต์ในคลิปนี้เด้อพี่น้องครับผู้ใดเบิ่งอยู่แล้วก็ผมสิปักหมุดเป็นคอมเมนต์แรกแล้วก็ฝากไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำแน่ก็แล้วกันนะครับเนาะไปะมื้อนี้น้องโมสิพาอ้ายไปชมอย่างเพราะว่าเป็นเจ้าถิ่นเด้นี่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าเพิ่น
เอ้ยให้เอ้ยให้น้องพาไปมื้อนี้
อืม
พาไปเบิ่งเขาเจ้า
เป็นหยังคือว่าเป็นเจ้าถิ่นเต้น้องดี เพราะว่าเพิ่นมามาอยู่นี่มาเรียนหนังสืออยู่นี่
อืม มาแม่นใกล้ๆนี่แม่น
อ่าก็ต้องอาศัยเพิ่น
สิคุ้นเคยหลายเออกว่าเรามาด้นๆเทื่อมา
เพราะว่า น้องโมอ่ะอ่ะอ่ะขอขออนุญาตถามว่า ความแตกต่างระหว่างอยู่นี่กับปากกระดิ่งแตกต่างกันบ่ในในความรู้สึก
แตกต่างหลายเลยแบบ
ลายลายแบบนั้น
วิธีการใช้ชีวิตมันบ่คือกันเลย
บ่คือกันเลย
อืม
แม่น
อยู่ปากกระดิ่งเป็นอะไร
อยู่ปากกระดิ่ง มันมีแบบบ่อนหากินอิหยังหยังหลาย ส่วนมาอยู่พี้ก็อาศัยแต่ได้ซื้อกิน
อืม โอ
อืม
ส่วนหลาย้ก็เขาเจ้าก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดแบบ
โอ้
มันบ่คือธรรมชาติบ้านเราซี้นะ
บ่คือ โอ้สลาดเว้าแท้ว่าเนาะ
การนั้นใช้จ่ายกันเพิ่มขึ้นเนาะ
นี่นี่นี่ พี่น้องครับ นี่คือความเห็นความแตกต่างความที่สิเป็นยูทูบเบอร์ดังนะสลาดเว้าเดะนี่
อืมแม่น
วิธีการใช้ชีวิตนะมีหม้องซอกอยู่หากินนี่นี่ถือว่าฉลาดพูดนะ
อา อืม
เอาเอาเอาคลิปแรกคลิปแรก
ขนาดคลิปแรกเดะนี่
โอ้ เก่งจริงคิดแรก
ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปชมเบิ่งนำกันครับ
อันนี้จะตอนนี้เราสิไปไสต่อบัดนี้
ละ หลังจากที่น้องโมว่าสิพาไปเบิ่งตลาดแล้วก็ได้โอกาสเลย
อืม
คือสิไปเลาะชมเบิ่งตลาดหลักหลักแปดเนาะ
หลักแปด
เมืองหยังนี่เมืองสะหวันนะเขตแขวงสะหวันนะเขตบ่
น
แม่น
นครไกสอน
นครไกรสรเป็นเป็นนครหลวงเลย
อ้าว โอ้นครหลวงของ
อืม นครเอ๊ยสะหวันนะเขตแม่นแม่น
ของแขวงสะหวันนะเขตโอ้นครไกรสรพรหมวิหารนี่บ่
แม่น
โอ้ได้ยินแต่ชื่อ
อืมได้เห็นตัวจริงแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
ตัวจริงแล้วเป็นร้อนๆจั่งใด
ฮ้อน
เมืองไกรสรนี่คือร้อนอาโซนนั้นมันจะเป็นโซน อะไรโซนตลาดเหรอ
อือฮึ
อื มามาเบิ่งสิเว้าให้ฟังสิอธิบายเอง
ไปทางใดก่อน
คือคล้ายคลึงกันกับอยู่ปากกระดิ่งอยู่เดะ
บ่
แต่ปากกระดิ่งก็จะเป็นตลาดที่จะโล่งกว่านี้เนาะโมเนาะ
แม่นมันสิ
จะจะจะโล่งๆ
โล่งใหญ่
จะจะใหญ่กว่านี้
โล่งๆอ่าโดโดมโดมเพิ่นจะใหญ่
อืมคนหลายบ่อยู่พู้น
หลายหลาย
อืม
แล้วแล้วส่วนมากเพิ่นจะมีปลาน้ำกระดิ่งมาขายส่วนมากเลยแต่ว่าแต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ตั้งแต่มีเขื่อนนี่ปลาจะน้อยลง
อ๋อ
แต่กี้แต่กี้โอ้หลายเดะของของของปลาจากธรรมชาติน่ะ
อืม อ้ายเอคือรู้ อ้ายเอไปประจำบ่
อ้าวไอ้ไปอยู่ บ่แม่นห้าปีส่ำบ้านเนาะโม
บ้านไอ้เอ บ้านไอ้เอ
ไอ้ไปอยู่หั้นห้าปีแล้วน่ะเที่ยวไปเที่ยวมาห้าปีหกปีแล้ว
ฮะ ส่ำว่าบ้านเจ้าของแล้วเนาะ
ส่ำบ้านเลยรู้จักคนเกือบเบิดบ้านอะ
อืม อืมไผเห็นก็ทักแล้วเนาะ
คน คนคนเจริญอะ
อือฮึ
รู้จักเลย โอ้ มาแล้วบ่เห็นขี่รถไกลกัน
อืม
เออ
แล้วก็เมาเลยบัดนี้
อืม
ยามเมาก็ขี่รถเลาะนั่นเลาะนี่มาโมหาผู้นั้นหาผู้นี้น่ะติ
ไผเป็น อั่น ไผเป็นคน อั่น พาไป น น้องโมบ่
น้องโมเจอ
น้องโมนาทีไอเอ
อื
อั่น
ม
น้องน้องโมเจอกันตั้งแต่ อั่น เวลานำหนทางชวนกันเดี๋ยวอ้ายทักหาเด้อเดี๋ยวอ้ายสิไปถ่ายคลิปเด้อ
อื
เออๆๆเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสักพักก็เมาหนีจากกันเบิดไปเดี๋ยวสิพาเลาะเนาะ
ม บ่ได้ อั่น ไปเลาะดอกไป อั่นไปเมา
มา ให้น้องโมเป็นนางเอก อ่า ให้น้องโม
แบบหนึ่งเด้อ
นี่ให้นาง น้องโมหั้นพาไปเนาะ
ให้ให้น้องโมเป็นนางเอกเลยเราเอาเอาเอานี้เอานี้ใส่นี่แล้วอ้ายสิจับกล้องให้
อืมเลาะไป โอเค
เอาใส่เอาเอานี่ใส่คอให้ยังพี่เอาผู้ใดเอารับไหมคุยแล้ววะโมกับ
กิน
กินปลาแดกขวด
ได้กินว่ากิน อั่นปลาแดก
กินกินปลาแดกขวดหรือว่ากินปลาแดก
อั่นดิบอยู่บ่
อันอันนี้ก็ดีส่วนมากเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังตำบักหุ่งบ่
ปลาแดกอันนี้ก็กิน ตำบักหุ่งก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้
บ่
ใส่แกงใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
ลองลองมาดิ ขอสิจักตอนแหน่
ลองแจะเบิ่งว่า
มาเดี๋ยวสิให้น้องโมเปรียบเทียบกันเลยบ่แม่นว่าเปรียบเทียบเพื่อหยังเดะเปรียบเทียบเพื่อที่จะให้รู้ว่าอยู่เนี่ยกับอยู่บ้านตัวเองมันแตกต่างกันยังไงอาอันนี้ อันนี้อยู่น้ำกระดิ่งมีบ่ปลานี่
ปลาหยัง
ปลาทูแม่นบ่
บ่ บ่มีบ่มี
แม่นบ่ เออ อันนี้ปลาทูบ่เนี่ยปลาทูบ่เนี่ยมาจากไทยบ่โอ้พี่น้อง อันนี้มาจากเมืองไทยเลยเดะนี่
มาแต่ไทยพุ่นเลย
โอ้ส่วนมากนี่อั่นเครื่องมาจากประเทศไทยแม่นบ่โอ
อืม เพิ่นจะนำเข้าจากประเทศไทย
้ มาจากบ้านบ่าวเอตั่วเนี่ยซั้นน่ะ เห็นบ่พี่น้องไปเราเราเลาะบ่
ดีตัวใส่
อันนี้อันนี้ก็คือจะเป็นอาหารทะเล
อ้าวมาไกลปานนี้ยังสดเนาะ นี่พี่น้องครับเครื่องมาจากบ้านเราทั้งเบิดเดะนี่ มาจากประเทศไทยครับสดดีอยู่ไปเพิ่นบ่นี่เพิ่นยังขายบ่ตลาดอันนี้
บ่
บ่บ่ค่อยมีแม่นบ่เอ
บ่ค่อยมี
อืม
มีแต่ผักมีแต่หญ้า
อ บ่
มีผักได้หญ้าว่าซั้น มีแต่ผักก็พอแล้ว หญ้าบ่เอา นี่ย่างโซนนี้ก็ได้
โม
เอ้ยย่างโซนนี้ก็ได้เนาะ
ไปไปไปนี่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 
ทางนี้บ่
ฮะ
โอ้
อันนี้แมงอะไร
แมงแมงยาง
อยู่ไทยเอิ้นแมงหยังหนิ
ภาษาภาษาไทยเอิ้นแมงจีนูน
เอออยู่ลาวก็แมงจีนูน
อันภาษาไม่เอิ้นว่า
แมงจีนูน
แมงจีนูน
อ้าสะออนเนาะ
นี่โตโตโต
เออตัวอันนั้นไหนเนี่ย
โตอย่างก็โตโตเครียดโต
ตัว
ตัว
โตกบโต
ตัวอึ้ง
ตัวอึ่ง
เครียดโตอึ้ง
ตัวอึ้ง
เขียด
ภาษาไม่เอิ้นว่าตัวอึ้งบ่
อึ้ง
อึ้ง
กบ
โยกเครียดอ่าพี่น้องข้างนี้ได้กินอึ่งแล้วได้บ้านเฮาฝนยังบ่ตกอยู่ด้วยนี่ขายโลจะได้อึ่งข้างนี่ผู้สาวขายโลเท่าไหร่ถามมึงจะซื้อว่าถามมึงจะซื้อว่าอยู่ไทยโลละเจ็ดร้อยนะตอนนี้ เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่
สองแสน
สองแสนอยู่ประมาณสี่ร้อยป่ะ
บ่บ่ฮอดสามร้อย
สามร้อยห้าสิบป่ะ อยู่บ้านข่อยเจ็ดร้อยนะตอนนี้อึ้งน่ะอยู่ไทยน่ะอ๋อต่างกันครับ
สามร้อยห้าสิบ
ไป
อยู่อยู่พี่จะอันจะถูกกว่าเนาะ
ถือกลัว
อยู่ไทยจะแพงกว่า
ธรรมศาสตร์เดี๋ยวอีกสักครู่ฝนตกมาแห้งๆกัน
ได้กิน
ได้กินละ
พาเอ็ดกินต้มอึ่งบ่
กินบ่ไอเอต้มอึ่ง
อัน
โอ้ไอ้บ่เคยกินจักเทื่อเลยนะ
น้องน้องโมได้กินบ่
คือ
ไอ้บ่เคยกินเนี่ย
เออโอ้ย
ยังบ่เคยกิน
ไป
กบก็กินแต่ขาเดะ
บ่
บอนแซ่บๆเด้
อืม
โอเคว่าเอกสิได้เอาน้องโมนี่แหละเป็นเป็นนางเอกให้ในการเดินชม เดินชมจักหน่อยเดี๋ยวพาพากันไปกินข้าวโม
โดย
กินข้าวเพราะว่าเป็นอย่างขึ้นมาเลาะตลาดนี่เลือกที่เลาะตลาดนี่เพราะว่าอย่างเพราะว่าเป็นตลาดที่อยู่ใกล้บ้านน้องโมอันนี้หอยยังไงเขาเอิ้นหอยหยัง
หอยอิหยัง
พ่อเขาเอิ้นหอยหยังอยู่ทางลาวเนี่ย
หืม
อยู่ลาวเขาเอิ้นหอยหยังเนี่ย
หอยขม
หอยคมปะ
หอยขม
อ๋อเอาอันอันอันนี้อันใต้ก้นเอาไปจูบออมโอ้บ้านไอายเอิ้นหอยจูบ
แม่นแม่น
อืมอยู่ลาวโออยู่ไทยเอิ้นหอยจูบ นี่ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณครับแล้วกระเจียวป้าหรือว่าปลูกนี่ครับ
เกี่ยวปลา
ป้ามันบ่
อันนี้บ่ดอกกระเจียว
แม่น
ดอกกระเจียวด้วยนี่
เฮาเองก็บ่
บ่
บ่เคยไปหาบ่
บ่บ่
น้องโมนี่สิเป็นเด็กถ้าสมัยในจักหน่อยก็บ่ค่อยได้ขึ้น
แม่น
อืมในเมืองวะอยู่ในเมืองเนาะเด็กในเมือง
ป่าเด้ ต้องต้องยุคเอลินดาเอาไป
ป่ะ
เดินทางต่อไปแล้วครับ
ไปกินน้ำหยังโค้ก
ไอ้กินโคกอะไรบ้าน
หลังจากที่เราเดินจากตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือตอนนี้แม่นเราสิแวะอันมากินข้าวก่อน
มากินก๋วยเตี๋ยว
เออเพราะมันมีหลากหลายอยู่แม่นแม่นบ่
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้น้องดีกับน้องโมทักทายกันในขณะที่เรารอเลย น้องดีเป็นชนเผ่าตะโอย
อ่าโอ้ยแม่น
แต่ของน้องโมริต้าเป็นชนเผ่าเมย
แม่นบ่
อืม
เอ้ยอยากรู้ภาษาเมยด้วยนะไปกินข้าวยังไงกินข้าว
เออสิเว้าอันนี้นี่นี่
กี่ข้าว
กี่ข้าว
อีข้าว
เอาภาษาจะดิ
จะด้วย
จะด้วย
จะได้ คุยคุยกันคุยกัน เอาเอาลองลองมากิน
อันเป็นจั่งใดเป็นความรู้สึกได้เจอเอื้อยแล้วก็ได้เจออ้ายเอเว้าให้ฟังแหน่
เอ่อ ให้ให้น้องเป็นภาษาเมยให้ฟังเลย
เอ้าเขาก็ฟังบ่ออกตั่ว
อ๋อ มันบ่ได้เป็นภาษาที่ซับซ้อนนี่ครับคล้ายๆภาษาลาวนี่เดะ
แม่นบ่อะ
โอ้ รู้สึก อั่น ตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจว่าได้เจออ้ายเอ
ครับ
อันนี้ภาษาเมยบ่นี่
โอ้
เออ ภาษาบ้านบ้านเพิ่น
อ่า
เดี๋ยวให้น้องโมน่ะ ทักทายเป็นพูดคุยกับพี่น้องเป็นภาษาเหมยเลย ขอบคุณพี่น้องผู้ที่เพิ่นรับชมคลิปแล้วเพิ่นก็ติดตามเราใหม่ๆแหน่อะเป็นภาษาเหมยเลย
โดย
ได้บ่ล่ะ บังคับเดะนี่บ่แม่นว่าซั้นเดะน้องอันน้องดี ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปน่ะ ที่อ้ายถ่ายคลิปแม่นบ่อ้ายจะมักแบบเว้าแหมอีหล่าเว้าแหม
น้องเอาหยัง
เป็นการที่อยากให้น้องๆ
เอาหยัง
เอาเป๊ปซี่
เว้า
เอาเป๊ปซี่
อัน ของเจ้าก็ได้ ของอ้ายเอาข้าวของอ้ายบ่ได้สั่งนี่ เอ้า
ว่า
อธิบายเป็นภาษาเหมยได้เป็นจั่งใดพี่น้องเราเข้าไปติดตามเราแล้วไปเบิ่งคลิปเราแล้วเพิ่นก็รู้สึกเออน้องโมน่ารักจังเลย สมมุติว่าเพิ่นชมเนาะเรา
อืม
โดย
สิขอบใจพี่น้องเราทางบ้านจั่งใดเอ้าเว้าเป็นภาษาเหมยเลย
ขอบเจ้อ
อืมขอบใจหลายๆเด้อว่าซั่นเนาะ
เข้าใจ
ขอบเจ้อเอเอ
ว่าอืมหั้นแหละทางอ้ายเอแล้วก็ FC นำ
ขอบใจ
เขาว่าได้ยินเสียงนี้แล้วก็นึกถึงพลเจริญลอยมาเลยเนาะไปทางพู้นนี่โอ้เขาเจ้าเป็นคนเว้าเสียงดังเนาะ
น้องกินน้ำหยัง เป๊ปซี่บ่
แต่ แต่เราอะสิเว้าบ่ได้ปานใดเดะ เพราะว่าแบบว่าแม่นอยู่ว่าเกิดอยู่นั้น แต่ว่าพ่อแม่บ่แม่นคนเผ่านั้นหั้น
บ่แม่นคนเมยแม่นบ่โอ้บ่บ่แม่นเป็นเชื้อสายเมยแต่ว่าเกิดอยู่ในหมู่บ้านเมยซื่อๆ
แม่นแต่ แม่น แต่ก็แบบคนอื่นเว้ามาเราก็ฟังเข้าใจ
อืม เข้าใจแต่เว้าบ่ได้
ก็เว้าก็
อืม
เว้าได้แต่ก็
ก็เว้าได้อยู่แต่หั้นบ่บ่ค่อยหลาย
แต่ก็แบบสิให้คือเลยก็บ่คือ
อืม ต่างจากซุมไอ้ปิ่นเนาะ
แม่น เอ้าอันนั้นก็เจ้าเมยแบบ
ซุมไอ้ปิ่นอันนั้นเมยแท้เนาะห่าลางคำเขาก็ฟังบ่ออกเดะมันเหมือนคล้ายๆภาษาลาวก็จริงแต่ว่าบางคำฟังไม่ออก
แม่นบ่
เอาอั่น
ป่ากะเล้อ
ปากกะเล่อเอา
อยู่กะเล้อ
อ๋อ
กะว่าน้องดีว่าหยังปากกะเล่อน่ะคิดว่าแปลว่าหยัง
ปากะเลอไปไส
เออ อืม
เออ
เออ
เดาได้อยู่
ภาษาตะตะโอ้ยเดะไปไสว่าไง
นี่ โรมอยเปาะ
หึ
โรมอยเปาะ
ทำไมเพราะ
เอ้ย
อืมทำไมเพราะ
เอาของเขาอะยังบ่
ยังเลยเอาเอาเดี๋ยวเอา
นี่อันมาเมืองลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ที่ขาดบ่ได้ก็คือกินเฟอถ้าบ่ได้กินเฟอแปลว่า อ่ามาบ่ฮอด
มาบ่ฮอด
เอ
ครับ
อ นี่
ไปไทยสิสิบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวบ่ซั้นน่ะ
แม่นไป
อืม
ไปไทยกินก๋วยเตี๋ยว มาลาวกินเฝอ
อืม
เออ
เอาให้น้องโมกับน้องดีใส่สูตรปรุงไผปรุงมันเลยเด้อ
อะ เดี๋ยว เอ้ยต้องต้องชิมก่อนก่อนสิ
เออเบิ่งลักษณะการปรุงของแต่ละท่าน รสชาติของแต่ละคนมันแตกต่างกันเดะ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะเอาเป็นบรรยากาศยาวๆเลยนะครับอย่างอย่างที่บอกครับว่าจะเป็นคลิปแรกของน้องโมริต้าด้วยนะครับก็ฝากติดตามน้องน้ำแนงกันแล้วกันนะครับ ทั้งช่องของบาวเอแล้วก็ช่องของน้องดี
จั่งใดรสชาติ
แล้วก็ช่องของน้องโม
แล้ว
แซ่บแล้วบ่ต้องปรุง
น้องดี
หึ
ต้องปลุก
พี่น้องสิบ่ว่าอ้ายเว้าดูอีกติ
อืมโอ้ย
สรุปช่องใครมันจะบ่ว่าบ่
อืมบ่ว่าดอกเนาะ
ดราม่าบ่
เพราะว่าถ้าอ้ายเอบ่ชวนเว้าเนาะ อันพวกเราก็คือบ่รู้สิบรรยายจั่งใดเพราะว่าเราก็คือช่องน้อยน้อยหั้นนะ อ้ายเพิ่นก็แบบมีประสบการณ์หลายแล้วก็คือเพิ่นหั้นแหละแบบ
ครับ มัน
อันช่วยแบบบอกสอนหั้นนะแบบ
มันจั่งซี้ก็สิได้เว้าความเป็นจริงเว้าใส่กล้องเจ้าของเดะ
อืม
แต่มันจับหลายกล้องเดะ
แม่นเป็นอัน
มันก็เลยเข้าหลายกล้องนี่นี่กล้องเจ้าของอยู่นี่
เป็นอันแบบพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงเรานี่
นี่กล้องเจ้าของอยู่นี่
อืม
เอาซิมเบิ่ง
เออให้ไปกินลูกอมเมื่อกี้นี่มันก็สิซ่าๆแหน่
กินขนมอบเถอะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
อัน
แซ่บแบบบ่ปรุง
เฟอน้ำตกป่ะของเจ้าน่ะเฟอน้ำตกอีกถ้วยหนึ่งเด้อครับ